Get your fucking hands up.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gaz dil นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเช่นเคย กับ ID Server 322 นะครับ ก็หลังจากลงเซิร์ฟเวอร์ 291 ติดต่อกันหลายวันนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตมาลงในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ 322 กันบ้างนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับ ขออนุญาตเปิดมาในส่วนของโบนัสเติมเงินเหมือนเดิม เพื่อที่ดูว่า ID ผมเป็นสายฟรีจริงๆไม่มีการเติมเงินนะครับผม ในส่วนนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวทัตสึมากิร่าง 2 ของ ID รองของผมนะครับเซิร์ฟเวอร์ 322 นั่นเองครับ ซึ่ง ID นี้ตัวทัตสึมากิผมได้อัพพลังขึ้นมาอยู่ประมาณแค่1.6 ล้านเท่านั้นนะครับผมจะอัพอะไรไปบ้างนะครับผมก็ไปรับชมกันละกันนะครับ ตัวทัตสึมากิของผมนะครับผมก็ได้เอาไปยัดไว้ในส่วนของศูนย์กลางฝึกฝนนะครับเลเวลก็อยู่ที่เลเวล 94 นะครับ เลเวล skill อยู่ที่ 16 นะครับผม ส่วนการปลดขีดจำกัดนะครับอยู่ที่ 4 ดาวเหลืองนะครับผม แล้วก็ 2 ดาวม่วงนะครับกำลังเก็บเศษนะครับผมที่จะทำขึ้น 3 ดาวม่วงนะครับผม ในส่วนของทักษะนะครับปลดมาจนถึงทักษะขั้นพัฒนานะครับผม แล้วก็ไม่มีดาวเพิ่มนะครับในการปลดล็อกแผ่นทักษะนะครับผมจึงไม่สามารถขึ้นทักษะขั้นสูงได้นะครับ มาในส่วนของการ์ดนะครับผมไอเทมเฉพาะเลเวล 96 นะครับผมอัพไปอยู่ที่ 2 ดาวนะครับ ส่วนตาเฉพาะนะครับผมเลเวล 81 นะครับก็อยู่ที่ 3 ดาวนะครับผม ส่วนอุปกรณ์สวมใส่นะครับใส่เป็นแบบคละเซตนะครับผมก็ตังหมดนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ในการตีบวกก็หมดนะครับผมในส่วนของการ์ด EXP นะครับก็อัพเท่าที่มีไปก่อนนะครับผมเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนของเซตนะครับ ในส่วนของการ์ด buff ก็เหมือนกันนะครับผม มีเท่าไหร่ใส่ไปก่อนนะครับผมตอนนี้การ์ด buff คุณภาพสีส้มเนี่ยมีทั้งหมด 2 แผ่นนะครับผม option ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไม่ได้อัพดาวนะครับเพราะว่าไม่มีการ์ดอัพดาวนั่นเองนะครับผม วันนี้ผมก็จะลองเอาตัวทัตสึมากิร่าง 2 นะครับผมมาลง PVP ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ 322 ดูนะครับจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยก็ไปรับชมแล้วกันนะครับผม ก่อนอื่นก็ขอมาปรับเปลี่ยนทีมหน่อยแล้วกันนะครับผมก็จะให้ตัวทัตสึมากิร่าง 2 เนี่ยเข้ามาแทนตัวแทงท็อปนะครับผมแล้วก็วัคซีนแมนเข้ามาแทนตัวเมสกาดนะครับผม ก็ขอจัดเรียงทีมไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาเริ่มกันกับคนแรกเลยแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นอันดับที่ 4 นะครับเป็นคุณน้อยนะครับผม ฝั่งผมได้เปิดก่อนนะครับผมใน turn แรกนะครับก็จะเป็นตัวทัตสึมากิร่าง 2 นะครับผม ulti มาก่อนทำ damage อยู่ที่3,200,000นะครับ ถึง turn หมาเฝ้าบ้านเขานะครับผม ulti มาเก็บตัวทัตสึมากิผมได้ก่อนนะครับผม แล้วก็ตามด้วยจีนอตนะครับ ulti มารอบนี้9,800,000นะครับผมยุงผมตายซะแล้วนะครับผมถึง turn หมาเฝ้าบ้านผม ulti สวนไปอยู่ที่8,400,000นะครับผมก็เก็บฝั่งเขาได้อีก2ตัวนะครับ กาโร่เขา ulti มานะครับผมเก็บเกโลเกโลผมไปนะครับผม เข้าสู่ turn ที่2นะครับผมทีมผมเหลือแค่2ตัวเท่านั้นนะครับผมตอนนี้เหมือนจะเสียเปรียบมากนะครับ ถึง turn ผมบ้างนะครับผมหมาเฝ้าบ้านผมมี buff กระหน่ำนะครับผม ulti มาอยู่ที่2,400,000นะครับเก็บตัวจีนอสเข้าไปนะครับผม โอ้โหด้วงผมโดนเผาไหม้นะครับผม turn ที่3นะครับฝั่งผมเหลือแค่ตัวหมาเฝ้าบ้านตัวเดียวเท่านั้นนะครับผม หมาเฝ้าบ้านผม ulti สวนมา4,700,000นะครับผมเก็บฝั่งเขาได้2ตัวนะครับผมตอนนี้เป็นการ 1-1 ระหว่างตัวหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับผม โอ้โหหมาเฝ้าบ้านผม ulti อยู่ที่1,100,000นะครับ turn ที่5แล้วนะครับผม เหมือนว่าฝั่งผมจะ ได้เปรียบนะครับผมเพราะว่า ulti ได้แรงกว่านะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามี HP ที่มากกว่านั่นเองนะครับผม หมาเฝ้าบ้านผมเสียไม่ย่อท้อ1รอบแล้วนะครับ ถึง turn ผมนะครับผมฝั่งเขาก็เสียไม่ย่อท้อนะครับผม turn ที่7นะครับผมหมาเฝ้าบ้านผม ulti ปิดฉากไปได้นะครับผมก็ทำให้ตัวผมชนะขึ้นมาอยู่ในอันดับที่4ได้นั่นเองนะครับผม คนถัดมานะครับผมก็ขอท้าสู้ในอันดับที่3นะครับจะเป็นคุณสนุกเกอร์นะครับผม ใน turn แรกฝั่งผมก็ได้เปิดก่อนเหมือนเดิมนะครับผมโดยตัวทัศมุกิร่าง2นะครับ2,800,000นะครับผม ถึง turn ฝั่งเขานะครับผมจีนอส ulti มาอยู่ที่9ล้านนะครับผมเก็บฝั่งผมได้2ตัวนะครับวัคซีนแมนตายไปซะก่อนนะครับผม เสียดายนะครับผม โอ้โห ทัศมุกิผมตายไปเลยนะครับผมใน turn แรกนะครับเข้าสู่ turn ที่2นะครับผม turn ที่3นะครับผม ยุงผมเกือบตายนะครับ ยุงไล่โจมตีมา โดนสะท้อนโอ้โหโดนสะท้อนตายซะเองนะครับผมถ้ายุงไม่ตายเนี่ยยังมีโอกาสที่จะชนะได้นะครับผม ก็แพ้ไปใน turn ที่3นะครับ คนถัดไปเลยแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นอันดับที่2นะครับชื่อว่าคุณเรนโบว์คิดนะครับผมชื่อเดิมน่าจะเป็นคุณไซเบอร์นะครับผม ฝั่งผมก็ได้เปิดก่อนเหมือนเดิมนะครับ ทัตสึมากิ ulti มานะครับผม2,700,000นะครับ หมาเฝ้าบ้านเขา ulti สวนมานะครับผม เก็บฝั่งผมได้2ตัวนะครับ หมาเฝ้าบ้านผม ulti สวนบ้างนะครับผม8ล้านนะครับแต่เก็บยุงเขาไม่ได้นะครับผม จีนอส ulti มารอบนี้7,900,000นะครับผม สู้ไม่ได้นะครับทีมไหนที่มีจีนอสเนี่ยสู้ยากหน่อยนะครับ turn ที่2นะครับผมฝั่งผมเหลือแค่2ตัวเท่านั้นนะครับ ก็น่าจะแพ้ใน turn นี้นะครับผม หมาเฝ้าบ้านผม ulti มารอบนี้3,900,000นะครับ เจอจีนอสเขา ulti มาโห2ตัวทำ damage อยู่ที่5ล้านนะครับผมยอมจริงนะครับ ก็จบไปใน turn ที่2นะครับผมรอบนี้ก็ได้แพ้ไปอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบสุดท้ายแล้วกันนะครับผมก็ขอท้าสู้ในอันดับที่1นะครับจะเป็นคุณกอสซี่นะครับผม ใน turn แรกฝั่งผมก็ได้เปิดก่อนเหมือนเดิมนะครับโดยตัวทัตสึมากิร่าง2นะครับผม ulti มาก่อนอยู่ที่2,100,000เท่านั้นนะครับผมก็ไม่ค่อยแรงนะครับ โอ้โหทัตสึมากิเขา ulti อยู่ที่5ล้านเลยนะครับผม แรงจัดเลยนะครับ หมาเฝ้าบ้านแมนผม ulti ไปอยู่ที่7ล้านนะครับผมเก็บทัตสึมากิเขาได้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าฝั่งเขาเอาตัววัคซีนแมนเข้ามานะครับผมทีมผมอาจจะ โดน damage หนักกว่านี้นะครับผม โหยุงผมเกือบตายนะครับ เข้าสู่ turn ที่2นะครับผม ทัตสึมากิ ulti ไปก่อนเหมือนเดิมนะครับ ยุงก็ไล่โจมตีนะครับผมเก็บเกโลเกโลเข้าไปได้นะครับ
みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
turn ที่3นะครับผม ฝั่งผมได้เปรียบมากนะครับผมตอนนี้เป็น4-1แล้วนะครับ รอบนี้ก็คงจะชนะใสๆนะครับผม แล้วก็หมาเฝ้าบ้านแมน ulti ปิดฉากไปนะครับผมทำให้รอบนี้ผมได้ชนะขึ้นมาอยู่ในอันดับที่1ได้นะครับผม วันนี้ผมก็ขอจบการท้าสู้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็ขอรับของรางวัลหน่อยแล้วกันนะครับ ก็จบกันไปนะครับผมสำหรับการรีวิวตัวทัตสึมากิร่าง2แล้วก็ไป PVP นะครับผม ก่อนจากกันไปนะครับผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ